ไม่แรกคือสิหลับดีเนาะมันแห้งแห้งใช่ไหม เริ่มหมดแรงแล้วเย็นนี้น่ะ
เมื่อสมในของที่ฉันก็ได้ หรือว่าถุงขี่ซื้อถุงอุ่นจีมันอ่อนบ่ บ่ถือกินบ่
ไปกินเยอะส่งๆเยอะ มันก็จะสิ้นไปเรื่อยๆมันเริ่มแบบตั้งแต่เขาเปิดนี่ระบายอากาศนี่ลูกหูนี่
เปิดบังไดเออแฟนดู ไลท์
ไงเสียงระบายอากาศก็
พ่อดูสิ สวยปะมีที่นั่งด้วย
เรื่องติดน้ำส่งบ่ส่งมันซึมบ่ซึมมั้ง
ก่อนนะ กินนั่นแหละแล้วมันเราเปิดระบายอากาศออกไป
ต้องเพิ่ต้องไปฝากทีมอะไรเนาะอันนี้นี่ถุงขยะบอลในตู้เย็นนี่อันนี้
ตู้เย็น
ไม่อันนี้อันนี้
นี่เราเปิดแค่ฟอกอากาศเบอร์3เลยไหมล่ะ
เออ
มันจะได้ฟอกกิน
หมอของเขาก็ไม่ได้สู แกด่ากับนี่ซื้อเขาแถมอะไรมาให้ไหม เขาแถมให้
ทุกอเลสมันสามารถใช้ชีวิตต่างประเทศได้ปะวะ
ไม่น่าจะได้มั้ง
A E I O U
เปิดเบอร์3แล้วฟอก อากาศ
E U
พักผ่อนไปหน่อยฉันจะออกไปอีกด้วยนี่ ฉันจะออกไปอีกอันนี้ฉันเหรอ ของเธอเหรอ
นี่ของใคร
เออ
ของคุณหรือเปล่าเรื่องของ
ของกู
นี่ เท่าไหร่ ซื้อมาอย่างดี เสียบปลั๊กไหนก็ แต่ว่ามันมีปลั๊กอันนี้เอามาเสียบอยู่ก็ดีอยู่ ปลั๊กสามหัวสองหัวสามหัวไป
A I O U
ยังไม่เห็นหิมะเลยพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ เมื่อนี้เมื่อไหร่ใครกินขนมไหมครับ กินขนมไหม
ไม่กิน
<laughs> พอกินเด้อ
เดี๋ยวอยากปีนครับ ตกกระปรก
ถ่ายประเทศเขาให้คนดูมากๆ ประเทศนาริประเทศ ลงวันนี้ลงสนามบินนาริตะ มาเมืองโตเกียว สนามบินนาริตะเมืองโตเกียวพี่น้อง ไหนไหนใครจะแปรงฟันนี่ ให้ตาไปแปรงฟันลูกมา
แบบก่อน
แปรงฟันมาลูกมา แปรงฟันของญี่ปุ่นไหมนี่ป๊าด ลองดูไหม
มา พ่อแปลไว้ให้หนูเอาเผ็ดๆมาให้หนูให้
ให้ง่ายวะ
บอ
ให้บ้างง่าย
เกือบร้องไห้เลยพ่อ
หนูน่ะร้องไห้ล่ะ
ไม่ใช่ร้อง
อันนี้ต่อไฟอยู่ไหมน่ะ โอ้
ตัวของมึง
ถ้าเจอมาหลังก็เอาต้นไปก็ได้
เอาอย่างไม่เอาอย่าง
ต้องพวกหายขาวให้เราเบิ่ง เบิ่งอยู่เลย แล้วโทษเฟซ
<laughs> สีต้องไปโทรหายายพี่น้องเอออยากให้ยายเบิ่งเมืองนอกน้ำ
วิดีโอคอลไปแล้วได้สมุนนี่นะ
เออวิดีโอคอลไปหายาย เกี่ยวมานี่มาแปรงฟันมาลูกมา
รหัสอัน
มาแปรงฟันก่อนมา เดี๋ยวเร็วบ๊ายบาย เอาอันนี้ขึ้นไปหนาวๆ
มันเป็นเครื่องฟอกอากาศมันเป็นร่มธรรมดาแหละ
ที่
เออ ร่มมันเย็นเกิน มันมาแล้วจ้า5
เร็วๆ
นาที
ไม่เผ็ดลูกไม่เผ็ดหอม โตเกียวอยู่ไหนลูกอย่าขึ้นไปนะตกนะลูกนะ อ่ะแปรง
โอเค
ค่ะ
ไปหาน้อง อ่ะ
เดี๋ยว
เอ้ย
อ่ะแป้ง มีอันนี้นะตีเขาเอาไปจีบข้างล่างเลย ฝากร่วมเหมือนมันไม่มอง
มันพอดี
ของน้ำร่วมนะ
จ้า จ้า
ครับผม เกียวจะอันนี้ไหมแปรงไหม
แม่
แปรงไหมครับ
แม่
อ่ะเกียวเดี๋ยวไปป้าให้ เอ้ยมันอยากใส่ของฝรั่งไปของญี่ปุ่นโอ้ลูกกูไง อย่าไปลูกอย่าไปให้น้องทำได้มันอยู่ใกล้
อุ้ยเราก็เสร็จ
ไม่เห็นหน้าหนู
เห็นปะล่ะ มึงเห็นมันเห็น อย่าฟังพระในสายยา รหัสหูล่ะเขาได้ปะล่ะ
บ่หุ่นหรอกเดี๋ยวเขาเอา ได้ยินเด้อ
เดี๋ยวกูส่งไปให้ในโทรแชท
โอเคอันนี้มันต้องมากันถามข้ามไปสิบนาที เอา
อะไรล่ะ
ปิดเครื่อง
อันเน็ตหมดเลย
เน็ตว่างอย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาเครื่องนี้
บ้วนปากทิ้งไป หนูน้ำในแก้วไหมล่ะ พ่อทำให้ โอ้ยน้ำคือร้อนใช่ไหม ไอ้น้ำคือเย็นใช่ไหม เอาเนี้ย นี่บ้วนเสร็จแกะสวดบ้วนเท่านั้น ได้ไหม
ฉัน เฮ้ยร้อนมาก
ร้อนเหรอ
ร้อนมากเลย เห็นหรือยัง
ได้ไหม
ไม่ทัน
ดีไหม เดี๋ยวเราเอาแขนเสื้อขึ้นก่อนลูก เลยแต่ไม่ได้อาบน้ำแล้วนะน้องจะอาบน้ำแล้วนะวันนี้นะ
โอเค
แปะข้างบนข้างบนไหนครับข้างบนครับ โอ้ยเก่งจังเลยยี่ ยิงฟันหน่อยยิงเนี่ยอ่ะ ไปเร็วพ่อเงี้ย โอเค อ่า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  อ่า ไหนดูข้างบนสิข้างบนมีอะไรข้างบนมีอะไรโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่นอนไม่นอนไม่นอน
มีนอนมีนอนมีนอนอ่ะใส่นี่ค่ะเสร็จแล้วใส่นี่ค่ะเอาแปรงใส่นี่วางใส่นี่ ค่ะ โอเคอันนี้ของโตเกียว หมดเสร็จยัง เสร็จแล้วเช็ดนี่ค่ะเช็ดนี่เช็ดหน้า
ดูชิดเอง
โอเค โตเกียวเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยังครับ
แล้ว
เสร็จแล้วโอเคเอาบ้วนปากครับผม
ทุยทุยทุย
พุยพุยพุยห้ามคืนนะ เอาลูกใครก็คืนบ่ดี มันรีบมาให้กินนี่เด็กเกโด
ทุยทุย
เห็นนะดู โอเค ห้ามเกิน เอา คือว่าขอปาก มันกินน้ำเสียดีเดียวเลยนะ โอ้ยดูเกี้ยว เอา
เสร็จแล้ว
โอ้ยเนาะ โอเคเสร็จยัง เอาแปะอีกนึง แปะอีกนึงเร็ว อีกนึง มันแอร์มันจากองศานี่เป็นหนาวหนาวของน้ำ ของน้ำเป็นหนาวหนาวเสร็จยัง
เสร็จ
เบิ้ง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  อ่ะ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 อ้วอ้ว พอแล้ว พอแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วลูก ในผ้าหนูอยู่ไหนลูกนี่บอก พอแล้ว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  หนาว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 มันจะเป็นใคร หนาวสักงักนี่ ไปดูปะ ไป แปลงไปพิธีครับผม
เป็นพิธีครับผม เป็นพิธีครับผม
มาลูกมา
เป็นพิธีครับผม ผม
มาออกมา มาเลยมาเลย
จะเอาไปสักอย่าง
ลูกแขวมูจากบวนปากก็เรียกเกินเนาะซะ นาตี <laughs> บอยเอาไปทีมพยาไม่อยากไว้ดิอยู่ โอ้ยบักกันนี่ก็ได้เนาะ อะไรอะโทรศัพท์ใครหล่นเหรอ โทรศัพท์นัตตี้หล่นแล้วโอ้ย
ต่อ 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 จะใส่มาตัดมาก่อนตัด ตัด ตัด ตัด
อะไรลูกคุยกับสิเร็ว ให้ตานุกอันนี้ไหม มัดผมมาลงมา
แต่มาก่อน
มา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 ผมอึ้งยึงอึ้งยึงน่ะนะ มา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  เร็ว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 
มากัน
สิมาผมให้นี่มา ใส่ถุงยางเจ้า อย่าปีกมันจะตัวหนูมาหนูมาลูกมาผมกับลูกบางนิดนึงมาเร็ว นิดเดียวลูก มันอึ้งยังไงอะ IFC เร็ว เดี๋ยวไอแฟนคลับเร็ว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  มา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  เอามีบีบ่ ขอยืมบีนะ บีหนูอยู่ใส่
พี่หนู หนูจะมาหวี
เอามาคิดมามันบีนี่มามามา
เอาหวีนี่
เอองั้นพี่พ่อมีอยู่มา พ่อมีอันใหม่อยู่ ทำได้ดีลูก โอ้อยากอายคนนี่ อยากอายคนนี่โอ้ยสโนเพื่อนชื่อสโนวะติ เห็นอยู่ไหนนะเห็นอยู่ฟิวเจอร์แล้วนะจริงหรือเปล่า
ก็บอกว่าหนูไม่ได้มั่วไง
เหรอ
แล้วพ่อทำไมหนูอยากไปหาสนุกก็ไม่ให้ไปอ่ะ
สโนไม่เห็นพ่อไม่เห็นสโน
ก็พ่อคุยแต่พ่อ มัวแต่คุยกับเพื่อนพ่อนั่นแหละ
พ่อพ่ออยู่ไหน ไป
พ่อใหญ่
เพื่อนพ่ออยู่ไหน
เพื่อนไหน
อยู่แถวไหน อยู่แถวไหน
หมูเด้งไงอยู่นี่ไง
หมูเด้งอยู่เพื่อนพ่อนะ โอ้ยเนาะ ไม่เกี่ยวจะคือมีเสียงกันไพ่หล่อแท้
ไม่รอดแขกเกี้ยวเลย
หนูอย่าไปใกล้กล้องพ่อรู้นะไม่จับนะไม่เอานะไม่จับนะ
ไม่จับ
จอพ่อมันพังนะ
โอ้ยเอาไป
โอเคอยากออกกล้องด้วยอ่ะ
ไม่ รู้เจ็บมาก
ค่อยๆค่อยๆเสร็จแล้ว
กินกิน
อาบน้ำไหมลงอาบไหม
อย่าพูดได้ พ่อ พรุ่งนี้หนูขออาบอ่างได้ไหม
วันนี้ค่ะ
ฮะ
วันนี้จะอาบสักหน่อยนี่ อาบเนมันกุย
ทำไม มี
มันกุยเขาจะว่า มันกุยไหนลูกเขาไปว่ากุยไหมมันอิสระกุย อิสระกุยนะสหะ
คุย เดิน
งามแล้ววันนี้ งามแล้วขนาดนี้ สวยแล้วทีเนี้ย พูดนะ มันฉีดตกเด้ออย่ากล่องดากข้างลายโอ้ยโอ้ย กล่องดากข้างลาย ฉีดตก ไม่ได้ตกไปตรงมือลูกนะ
ที่จูสุดาเด้
เพื่อนเปลี่ยนยัง ขี้แตกเหม็นเอ้ยเหม็นค่ะเป็นเนี่ยพี่น้องดูข่อย ขี้แตกบักแห้งแล้วบัก เนี่ยโอ๊ยตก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  มาตอนนี้เหยียบตรงนี้มา ตกตกตก
ตกหรอ
ไม่ตกหรอกแต่เก้าอี้อยู่ข้างล่างอะนะหัวแตกอะนะ นี่ใครบอยนี่ เบิ้งเบิ้งพ่อจะใช้เสื้อขึ้นให้ ใช้ที่มันเง่าอะนะ วันนี้ไปกินปลาอะไรมาลูกแซ่บปะ
ปลาแซลมอน ผม
เบิ้งอย่าดึงอย่าไปขาดแขน
พ่อ
อุ้ยน่ากลัวมากขอยานแล้ว
ยายกลัว เหมือนหน้าแก่
ใครแก่คะเบิ้งมึง
ไป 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 อุ้ยเป็นนักเลง
นักเลงนักเลงนักเลง นักเลงใหญ่นักเลงใหญ่โอ้ตกตกตก
โต๊ะ
พ่อกลัวหนูตกไม่ใช่พี่ตาไม่ตกแต่น้องเกียวจะตกไงหลังบึ้มนะ
มัมมัม
มัมมัม แป๊บนึงนะ นอนรอนอนรอนอนรอมามาฟังหน่อยฮะ นอนรอ นอนรอนี่เลย
พ่อ
นอนลง
พ่อผมอยู่ไหน
พ่อเอาให้แป๊บนึง เพราะผมเจ้าอยู่ใส่ละบัดนี้กระเป๋าเจ้าอยู่ใส่ละ เดี๋ยวเด้อ
ลา ลา
เนี่ยเราเขียนหรือเปล่าลูก
เออหนูเลยบนรถหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อน
แต่หนูไม่ได้เอามา
เดี๋ยวพ่อดูให้จ้า นมไปใส่เบิร์ดนมนะนมหมดหรือยัง ว้าว นี่ไงนมเรา นมเราจากไทยแลนด์ มึงแค่ไหน รอแป๊บหนึ่ง ผมอยู่ซอย ขี่รถมั้ง เขาไม่เห็นเลย แต่พ่อบอกนัตตี้เอาให้เดี๋ยวนัตตี้เอามาให้ หมูเด้งเอามาให้ อะไรครับ เฮ้ย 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 เอาวางเนี่ยเหรอไป เชิญบรรทม อ่ะเดี๋ยวพ่อผมกำลังขึ้นมา โอเค เดี๋ยวของเสียเคียว รอแป๊บหนึ่งครับผม
ขึ้นเหรอ
มันจะตกได้ลูกมันจะตกได้ลูก
เหรอ โตเกียวเอานมพี่ทำไม เอา พ่อ เอานมหนูน่ะ
คนละอันลูกอันนี้
ฮะ เอานม
ให้น้องกินแล้วก่อนเดี๋ยวไปออกไปซื้ออีกลูกไป เชิญทั้งหมดครับเชิญเชิญเชิญ ลงเข้านี้เข้าไปในนี้เข้าไปในนี้ นอนลง
ก็ เอาโทรศัพท์ให้หน่อย
อย่าเพิ่งทานกินให้หมดก่อน
หนูไม่รักพ่อ
โอเคแล้ว รักหน่อย
หนูไม่รักพ่อ
รักพ่อแน่
งอนมาก
รักพ่อเยอะๆหน่อย
งอนมาก งอนมากงอนมาก
โอ้ย
ออกไปเกี่ยวจะออกเลยนี่เกี่ยวออกเลย ออกคนเดียวไม่ไหว พี่จะไปหาแก
เอากินดีๆ กินดีๆแล้ว
ก็เลยมาเบียดกันสิ เออเอาดิเอาไปดิเอาออกไปดิ ออกไปดิเอาออกไปดิ เดี๋ยวนะ
อย่าไปห้องนอนกลางห้องนอนกลาง ไปอยู่กลางเนาะ เอาเร็ว มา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  มามาเร็ว มามามาเร็ว หนาววะ หนาววะ